C สองสองศูนย์ D ตัวถัง ดับเบิลยู สองศูนย์หก AMG Dynamic ไปนะครับ <laughs> ดูโหมด comfort ตัว Avantgarde นุ่มนวลมากกว่า ระยะฟรีมันเยอะมากเลยอะทั้งๆที่เป็น AMG Dynamic อะดูระยะฟรีดิ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบ เออทำไมเสียงผิวถนนมันเข้ามาเยอะกว่า Avantgarde ก็ไม่รู้นะ interface ที่ล้ำๆแบบนี้จอใหญ่สะใจใหญ่กว่า iPad ที่บ้านผมอีกจ่าย สี่แสน บาทเพิ่มมาจาก Avantgarde ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับเคนที่ GEAR UP ครับ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปลองขับ Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ D ในรุ่น AMG Dynamic จะไม่ได้พาชมรอบคันละเอียดนะ แต่จะพาดูกันไวๆก่อนไปลองขับ เพราะว่าคันนี้จะเป็นตัวประกอบนอกที่มาโชว์ตัวในงานมอเตอร์โชว์นะครับ เนื่องจากตัวประกอบในประเทศเนี่ยจะมีสเปคที่ต่างออกไปนะ อย่างเช่น เรื่องของฝาท้ายเตะไฟฟ้า เครื่องเสียง Burmester มีช่อง ยู เอส บี ที่เพิ่มเข้ามานะ แต่ตัวนี้ประกอบนอกจะตัด option บางส่วนตรงนั้นออกไปเพื่อเอาเข้ามาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูกันก่อนตอนมอเตอร์โชว์แต่วันนี้เขาไม่สะดวกที่จะเอาตัวนั้นมานะ เรามาดูกันไวๆกันก่อนดีกว่า จุดที่เหมือนกันนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี High Performance ต่างจาก Avantgarde ตรงที่ไฟสูงต่ำนะครับ อัตโนมัติให้ มีในส่วนของกระจังด้านหน้า เห็นไหมที่จะเป็นโลโก้ Mercedes-Benz แบบนี้ เต็มกระจังเลย สวยงามขึ้น หรูหราขึ้น สปอร์ตขึ้นด้วยชุดแต่ง เอ เอ็ม จี Line นะครับ เป็น AMG Dynamic แล้วแน่นอน ลิ้นโครเมียมต่างๆ ชิ้นด้านข้างซ้ายขวาที่เป็น Aero Part เพิ่มเข้ามาเสริมความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ มีในเรื่องของชุดตกแต่งด้านหลังนะครับ diffuser ต่างๆ ที่ต่างกันออกไป แต่ว่าโคมไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี เนี่ยเหมือนกันครับ อย่างหนึ่งนะครับคือล้อจะเห็นว่าดีไซน์ล้อต่างออกไป ล้อคันนี้จะเป็น Max สิบเก้า ยางเนี่ยที่เป็นสเปคไทยจะไม่ใช่ยางตัวนี้นะ ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นยาง Goodyear นะครับ อันนี้ให้มาเป็นไซส์ยางเนี่ยสองสองห้า ด้านหลังจะเป็น สองห้าห้า นะครับ ดิสเบรกคาลิเปอร์เบรกใหญ่ขึ้น มีโลโก้ Mercedes-Benz ซึ่งจะใหญ่กว่านะครับ เจ๋งกว่าตัว Avantgarde ภายในครับคุณผู้ชม ภายในของเขาจะมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์มาเป็นแบบ เอ เอ็ม จี Line นะฮะ นี่เลยต่างกันชัดเจนนะครับ ตั้งแต่เบาะเบาะนั่งจะสปอร์ตขึ้นนะครับ พนักศีรษะเนี่ยปรับได้เหมือนกันนะ ปรับได้เหมือนกัน แต่ว่าจะเห็นว่าปีกนะครับ bucket เนี่ยจะลึกขึ้นนะครับ มีการตกแต่งในส่วนของแผงแดชบอร์ดด้านบนนะครับ แล้วก็ชิ้นด้านบนของประตูเนี่ยจะเป็น Artico Nappa look นะครับ คือจะเหมือนหนัง Nappa แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็น Artico ก็คือพวกหนังสังเคราะห์นั่นเองครับ ชิ้นงานตกแต่งตรงนี้เห็นไหมกลายเป็น Black Wood นะครับที่มีการคาดเส้นสีเงินให้มันดูหรูหราขึ้น เป็นผู้ใหญ่ที่ดูสุขุม แต่ว่าดูเท่ๆ ดูแบบสปอร์ตสปอร์ตเนาะ ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์ในส่วนของหน้าจอ Infotainment เหมือนกัน สิบสองจุดสาม นิ้ว สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้ว ช่องแอร์เหมือนกัน การตกแต่งตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นชิ้นโครเมียมดำเงานะครับนี่ นะแป้นเบรกแป้นคันเร่งจะเป็นโลหะที่มียางกันลื่นติดมาให้นะครับ นี่คือหลักๆใหญ่ๆ ใจความของการเปลี่ยนแปลงก็คือชุดตกแต่งภายนอกภายในนะครับ มีนี่ Panoramic Sunroof อันนี้ก็เฉพาะสำหรับ เอ เอ็ม จี Dynamic เท่านั้นนะ ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่า Avantgarde กับ เอ เอ็ม จี Dynamic ต่างกันตรงไหนในรายละเอียดปลีกย่อยทั้งหมดนะครับ เราจะมีรีวิวของ C สอง สอง ศูนย์ D Avantgarde ในรุ่นประกอบในประเทศ ให้คุณผู้ชมได้ชมแล้วลงไปก่อนหน้านี้ก็ไปติดตามดูที่คลิปนั้นได้เดี๋ยวคลิปนี้เราไปลองขับกันครับ C สอง สอง ศูนย์ D คันนี้ เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับศูนย์ถึงร้อยในโหมดของ Comfort Quarter Mile สาม สอง หนึ่ง โอ้ยดีเซล
Sixty. One hundred. Quarter mile.
เอาละครับคุณผู้ชมเรามาลองขับกันดูนะครับสำหรับ C สอง สอง ศูนย์ D ตัวถัง ดับเบิลยู สองศูนย์หก ในรุ่น เอ เอ็ม จี Dynamic ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าคันที่เราขับจะเป็นคันที่ประกอบในต่างประเทศ ซึ่งจะมีเรื่องของสเปคออปชั่นยางอะไรต่างๆ ที่ต่างกันออกไปเนาะไม่เหมือนตัวประกอบไทยไว้มีโอกาสตัวประกอบไทยมีคิวว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวเราไว้จัดมาลองขับ แล้วก็รีวิวกันอีกสักทีหนึ่งเนาะนอกเหนือไปจากนะครับออปชั่นข้างนอกที่ต่างกันแล้วนะครับเรื่องของชุดแต่งภายในชุดแต่งที่ต่างกันแล้วคันนี้ถ้ามองเห็นหน้าจอเรือนไมล์ของผมตอนนี้นะครับจะมีในเรื่องของระบบนำทาง ซึ่งถ้าเป็น เอ เอ็ม จี Dynamic จะได้ ดิส นะครับระบบนำทางแล้วก็เชื่อมต่อกับดาวเทียมเพื่ออำนวยแสดงข้อมูลการจราจรแบบเรียลไทม์เพิ่มเข้ามาด้วยเนาะ Apple CarPlay ก็เหมือน Avantgarde เลยคือ Wireless Apple CarPlay Android Auto ครบถ้วนครบครันนะแอร์แยกซ้ายขวาอยู่แล้วตอนหลังไม่ได้แยกกับเขาชุดตกแต่งภายในเนี่ยมันก็ทำให้ดูสปอร์ตดูเท่มากยิ่งขึ้นเนาะโอ้แอร์เป่าหน้า และที่ผมชอบมากเลยคือพวงมาลัยนี่แหละพวงมาลัยต้องบอกว่าตัวรถโดยรวมอ่ะมันดูสปอร์ตขึ้นด้วยพวงมาลัย เอ เอ็ม จี นะครับด้วยชุดตกแต่งที่เป็นสีดำเงาแบบนี้นะฮะแต่ว่าก็ยังมีความเป็นผู้ใหญ่มีความหรูหราด้วยเห็นไหมลายมงลายไม้มีในส่วนของ Panoramic Sunroof ที่เพิ่มเข้ามาในรุ่น เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับมีเรื่องของชุดเครื่องเสียงที่สามารถตกแต่งปรับไฟปรับเครื่องเสียงเนี่ยเป็น setting ของตัวเองได้เวลาขึ้นรถมามันก็จะดึง setting ของเราออกมาไม่ใช่แค่เรื่องของเบาะกับของพวงมาลัยเท่านั้น ซึ่งจะเป็นออปชันที่ในตัว Avantgarde ไม่มีนะครับส่วนเครื่องยนต์เหมือนกันนะครับ สองจุดศูนย์ ดีเซลเทอร์โบ สองร้อย แรงม้า อู้ยี่ สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับ ระบบ Mild Hybrid มอเตอร์ไฟฟ้า อี คิว Boost นะครับ ยี่สิบ แรงม้า สองร้อย นิวตันเมตร นับแต่นี้ต่อไปรถรุ่นใหม่ๆที่เปิดตัวออกมาจากทาง Mercedes-Benz ก็จะมาพร้อมกับระบบ ไฮบริดทั้งหมดนะ Mild Hybrid บ้าง Plug-in Hybrid บ้าง ก่อนที่เขาจะขยับสู่การเป็น Pure อี วี เต็มตัวในอนาคตอีก สักระยะหนึ่ง มีอะไรอีกนะครับที่แตกต่างกันออกไป นอกจากช่วงล่าง Agility Suspension แล้วเนี่ย ใน Avantgarde นะครับ พอเป็น AMG Dynamic เนี่ย ตัวรถนะครับจะมาพร้อมกับ Sport Suspension ที่ทำให้ตัวรถเนี่ยเตี้ยลง สิบ มิลลิเมตร มีล้อแม็กที่ขนาดขยับจาก สิบแปด เป็น สิบเก้า ไซส์ยางหลังใหญ่ขึ้นจาก สองสี่ห้า เป็น สองห้าห้า ดิสเบรกนะครับ เปลี่ยนใหม่ใหญ่ขึ้น ปั๊มเบรกเปลี่ยนเหมือนกัน และแน่นอนว่าพอล้อยางเปลี่ยน ช่วงล่างที่เตี้ยลงอีก สิบ มิลเนี่ย มันก็จะมีการ setting ของช่วงล่างของพวงมาลัยที่ต่างกันออกไปด้วยนะคุณผู้ชม ต้องบอกคุณผู้ชมว่าส่วนตัวแล้วขับออกมาแว็บแรกอะ่ะ ผมชอบช่วงล่างของ AMG Dynamic ในระดับหนึ่ง เพราะว่ามันมีความ firm กว่า ผมรู้สึกว่ามันมีระยะยุบเนี่ยที่น้อยกว่า นะครับ ก็จะคืนตัวไวกว่า แต่ที่ผมรู้สึกคือช่วงล่างที่เปลี่ยนไปเนี่ย ตัว Avantgarde จะมีความ นุ่มนวลมากกว่านะครับ โช้คของเขาจะ นุ่มกว่านะครับ จะนุ่มกว่า หนืดกว่าพอสมควรเลยในขณะที่พอเป็น AMG Dynamic เนี่ยมันจะสปอร์ตกว่า จะมีความตึงตัง จะรู้สึกได้เลยว่าเสียงของรอยต่อถนนเนี่ยที่เป็น bump อ่ะ มันจะเข้ามามากกว่าแบบที่รู้สึกได้เลยนะ ขับถนนเนี่ยเส้นเดียวกันเลยเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าพอเจอ bumpy นะครับ พอเจอพวกรอยต่อถนนอ่ะมันจะมีเสียง มันจะมีการคืนตัวของช่วงล่างที่ไวกว่า ฉะนั้นถ้า ชอบในเรื่องของช่วงล่างที่นุ่มนวลนั่งสบายเนี่ยผมว่า Avantgarde จะตอบโจทย์กว่านะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกนะครับ นอกเหนือการเปลี่ยนแปลงของช่วงล่างเนี่ยคือพวงมาลัย กลายเป็นว่าผมกลับรู้สึกว่าพวงมาลัยของ Avantgarde อะ มีความกระชับมากกว่านะคุณผู้ชม ในขณะที่ ถ้าใครได้ดูรีวิวลองขับของตัว Avantgarde ผมจะบอกว่าเออพวงมาลัยเขาจะแบบ นวยนาดนิดนึงนะในโหมด comfort แต่พอเปลี่ยนเป็นสปอร์ตปุ๊บเฮ้ย กระชับใช้ได้เลยไปนะครับ <laughs> ดูโหมด comfort ไปซ้ายครับ ระยะฟรีมันเยอะมากเลยอะทั้งๆที่เป็น AMG Dynamic อะพวงมาลัย comfort ผมจะเปลี่ยนเป็น สปอร์ตนะครับ เครื่องสปอร์ตพวงมาลัยสปอร์ต อี เอส พี แบบสปอร์ต คันเร่งตึงขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ไปเราเหยียบไปเลย ดูระยะฟรีดิ ถ้าไปย้อนดู Avantgarde จะเห็นว่าระยะฟรีในพวงมาลัยสปอร์ตของเขาอะ แทบจะหายไปเลยนะ ไปครับ เนี่ยต้องแซงแบบ นวยๆแบบเนี้ย ไปได้ดูนะปึ๊บ แต่มันมีระยะฟรีอะคุณผู้ชม ซึ่งผมไม่ค่อยชอบ แซงขวาครับแบบกระชั้นหน่อย สาม สอง หนึ่ง เนี่ย คือช่วงล่างอะโอเค firm กว่า ตัว Avantgarde แต่พวงมาลัยอะไปครับซ้าย พวงมาลัยมันไม่แน่นเท่า Avantgarde อ่ะเออกลายเป็นว่าช่วงล่าง firm กว่านะครับขวาครับ firm กว่าสปอร์ตกว่าแต่การใช้พวงมาลัยเนี่ยชัดเจนเลยว่าเนี่ยดูระยะฟรีที่ความเร็วสูง มีระยะฟรีที่มากกว่า Avantgarde ซะอย่างนั้น ถ้าถามเรื่องขับขี่โดยรวมแล้วนะส่วนตัวผมนะผมชอบ feeling Avantgarde มากกว่าที่ ช่วงล่างนุ่มๆนะครับ การเลี้ยวอะไรเนี่ยโอเคอาจจะมีการให้ตัวของโช้คระดับหนึ่งแต่ว่า เก็บตัวได้ดีในการขับขี่แบบใช้งานทั่วไปแล้วก็เร่งแซงแบบใช้ความเร็วหน่อย ส่วน AMG Dynamic เนี่ยแน่นอนว่าช่วงล่างมันกระชับขึ้นมัน firm ขึ้นนะครับการแซงต่อเนื่องเนี่ยช่วงล่างแบบนี้น่าจะได้เปรียบกว่าแต่พวงมาลัยผมกลับรู้สึกว่าตัว Avantgarde พวงมาลัยมีน้ำหนักที่แน่นกว่าในขณะที่ AMG Dynamic แม้เป็นพวงมาลัยสปอร์ตแล้วมันยังมีระยะฟรีมันยังมีระยะนวยอยู่พอสมควรเลยเนี่ย นี่คือ comfort เยียบ โอ้ติดเบาะอยู่ติดเบาะอยู่มอเตอร์ไฟฟ้าเขาดึงใช้ได้ เดี๋ยวไว้ต้องลองเอาตัวประกอบไทยมานะคุณผู้ชมอันนี้เป็นตัว ซี บี ยู อะนะ ผมกับช่างภาพที่นั่งมาด้วยกันเนี่ยลงความเห็นกันว่าเหมือนตัว Avantgarde ที่เป็น ซี เค ดี บ้านเราอะเก็บเสียงดีกว่าไม่ว่าจะเสียงถนนหรือเสียงลมเลยเออ งงเหมือนกันงงเหมือนกัน เนี่ยร้อยสาม คุณผู้ชมเสียงลมแบบ ฟุบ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 เลยอะ แต่ก็ส่วนหนึ่งครับมันมีซันรูฟด้วยเนาะมันมีซันรูฟด้านบนที่เราเปิดไว้อยู่ด้วย เรื่องพละกำลังของเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าใน ซี สอง สอง ศูนย์ ดี ต้องบอกคุณผู้ชมว่าไม่ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับโอเคนิสัยเครื่องยนต์ดีเซลถ้าใครใช้ Mercedes-Benz ที่เป็นดีเซลอยู่แล้วก็น่าจะรู้กันดีว่า อาการเขาเป็นแบบไหนเนาะมีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยในเรื่องของแรงบิดในการเร่งแซงเนี่ยก็ทำให้มีอัตราเร่งแซงมีความเร็วในการเร่งแซงที่ดีเลยนะแต่เนี่ยโอ้โหดูดู เออทำไมเสียงผิวถนนมัน เข้ามาเยอะกว่า Avantgarde ก็ไม่รู้นะยางด้วยแหละยางก็เป็นคนละตัวคนละซีรีส์กันแล้วคันนี้คันที่เราขับอยู่อ่ะไม่ใช่ยาง <laughs> ที่เป็นของตัวประกอบไทยด้วยนะคุณผู้ชมถ้ามาเร็วๆแล้วแบบเป็นเจอรอยต่อสะพานคอสะพานอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าช่วงล่างของ Avantgarde นะจะเก็บได้ดีกว่านุ่มและคืนตัวนุ่มๆอันนี้จะชึบและคืนตัวไว ความแตกต่างของช่วงล่างของเขานะฮะ ดังนั้นผมคิดว่าถ้าคุณผู้ชมอ่ะไม่ได้อยากได้ตัวซันรูฟนะผมว่า Avantgarde พอ นะครับประหยัดไป สี่แสน เลยแต่ถ้าสำหรับบางคนนะครับอาจจะอยากได้ ตัวพวงมาลัย เอ เอ็ม จี อย่างเงี้ยอยากได้ซันรูฟอ่ะก็ต้องยอมเพิ่ม สี่แสน นะครับมาเป็น เอ เอ็ม จี Line ซึ่งสปอร์ตกว่าเท่กว่าภายในดูเป็นไง โก้หรูมากกว่าแต่สำหรับผมนะณตอนนี้ที่ได้ขับ Avantgarde และกระโดดมา เอ เอ็ม จี Dynamic ผมชอบการตอบสนองของพวงมาลัยความนุ่มนวลของช่วงล่างในตัว Avantgarde มากกว่าเรื่องของระบบความปลอดภัยครับ Avantgarde กับ AMG Dynamic แทบไม่ต่างกันเลยครับ มีช่วยนะครับ แจ้งเตือนช่วยเบรกด้านหน้า แต่ว่าไม่มี Distronic Cruise Control หรือที่เราคุ้นกันในชื่อ Adaptive Cruise Control นะครับ จะไม่มี แต่ว่าจะมี Speed Limit ให้ มีในส่วนของ Blind Spot Monitoring ซ้ายขวาอยู่ในกระจก แต่ยังไม่มี Lane Keep Lane Departure ดึงรถให้อยู่กลางเลน ด้านหลังนะครับ มีกล้องมองหลังให้ มีระบบเซ็นเซอร์ Parktronic รอบคันให้ ซึ่งทำงานได้ดีมาก แต่ยังไม่มี Rear Cross Traffic Alert ยังไม่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งผมเชื่อว่าฟังก์ชันพวกนี้ครับ พวก Distronic Cruise Control นะครับ กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ควบคุมรถให้อยู่กลางเลนต่างๆ อาจจะมาในตัว C สามร้อย อี ซึ่งน่าจะมีการเปิดตัวช่วงปลายปีนี้ในรุ่นประกอบในประเทศ หรืออาจจะเป็นต้นปีหน้าก็ต้องมารอดูกันครับผมเนี่ยโอ้ดูฟังเสียงลมที่ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ เออช่วงล่างมัน firm นะฮะมัน firm กว่ามันเนี่ยรอยถนนมันกึ่งเลย นะฮะ Avantgarde จะนุ่มนวลกว่าแต่ดันเป็นพวงมาลัยของ Avantgarde ที่แม่นกว่า อีกเรื่องหนึ่งคือ feeling ของ ตัวแป้นเบรกนะครับก็จะต่างไปด้วย เนื่องจากว่าเขามีการเปลี่ยนดิสเบรกเปลี่ยนคาลิปเปอร์ใหม่นะครับคันนี้ก็จะมีความสปอร์ตมากกว่าใหญ่กว่า เบรกก็จะจึกกว่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ ดี AMG Dynamic คันนี้ยังเป็น ซี บี ยู หรือประกอบที่ต่างประเทศแล้วนำเข้ามานะครับจะต่างจากเวอร์ชั่นขายจริงในบางจุด ซึ่งเราอธิบายไปตอนต้นคลิปแล้วอยากรู้ว่า Avantgarde เทียบกับ AMG Dynamic แล้วมีออปชันอะไรที่ต่างกัน มันจะมีคลิปนะครับของรีวิว Avantgarde รอบคันเนี่ยเราได้ลงไปแล้วก็ไปดูในคลิปนั้นได้ว่าจ่าย สี่แสน บาทเพิ่มมาจาก Avantgarde มาเป็น AMG Dynamic ได้อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะโหสี่แสน บาทเลยนะคุณผู้ชม สำหรับผมถ้าต้องเลือกซื้อ สักหนึ่งคันเป็น Avantgarde หรือ AMG Dynamic เนี่ยแม้ผมจะรักมากสำหรับพวงมาลัย AMG แบบนี้ แต่หลังจากได้ลองขับดูแล้วเนี่ยเฮ้ยผมรู้สึกว่า Avantgarde มันได้ใจผมมากกว่าในเรื่องของความแน่นของพวงมาลัย แล้วก็การซับแรงความนุ่มนวลนั่งสบายของช่วงล่างที่ต้องยอมรับว่า Avantgarde ช่วงล่างเขานั่งสบายกว่าจริงๆ แล้วก็งงมากว่าพวงมาลัย Avantgarde ในโหมดสปอร์ตเนี่ย แน่นกว่า กลายเป็นว่าพวงมาลัย AMG Dynamic เนี่ยกลับนวยกว่านะครับ ถ้าเทียบกับคู่แข่งอะไรต่างๆ แล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าในเรื่องของ performance น่ะ ช่วงล่างพวงมาลัยอ่ะคู่แข่งน่าจะ ทำได้ดีกว่านะครับ แต่ในเรื่องของความนุ่มนวล ในเรื่องของความขับง่าย ห้องโดยสารที่โปร่ง แล้วก็interface ที่ล้ำๆแบบนี้นะฮะยังไม่มีใครมีแน่นอน ในตอนนี้ทั้งหน้าจอเรือนไมล์แบบนี้ทั้งหน้าจอ infotainment แบบนี้ที่ตอนนี้เทรนด์เปลี่ยนมาแล้วจากการ เป็นลอยตัวอยู่บนนี้นะครับสองหน้าจอต่อกัน Mercedes-Benz เมื่อก่อนเนาะ มาอยู่แบบนี้แล้วก็ โอเค ต้องก้มมองกันหน่อยในส่วนของ map แต่ว่าใช้งานง่ายดีจอใหญ่สะใจใหญ่กว่า iPad ที่บ้านผมอีกนะครับราคาจำหน่ายของเขา Avantgarde สองห้าเก้าเก้า คันนี้ AMG Dynamic สองเก้าเก้าเก้า นะครับก็ตีว่าสองล้านหกกับ สาม ล้านน่ะต่างกันอยู่ สี่แสน บาทนะครับให้เราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าอยากดูรีวิวรถคันไหน คอมเมนต์เอาไว้ได้ที่ด้านล่างนะครับ ฝากไลค์ Subscribe แชร์ให้ด้วยพบใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ